สวัสดีครับวันนี้ผม Montri Garden นะครับครูมนตรีนะจะมาสอนวิธีการ ผ่ายอดนะครับให้มะม่วงเนี่ยที่แตกขึ้นจาก ปกติเนี่ยเราเสียบแล้วมันก็แตกขึ้นมาแค่หนึ่งยอดนะครับ ถ้ามันแตกอีกหนึ่งชุดมันก็จะเป็นอีกหนึ่งยอดนะแต่ครูจะใช้วิธีการผ่ายอดนะครับเพื่อทำให้มันแตกได้ มากกว่าหนึ่งยอดขึ้นไปนะครับสังเกตดูนะครับตรงบริเวณซอกใบเนี่ย มันจะมีตาแตกอยู่ตรงโคนใบตรงเนี้ย ทุกอันเลยนะครับแต่ละโคนใบจะมีตาแตกทั้งหมดเลยฉะนั้นเราก็ จัดการ ตัดตรงกลางออกนะครับจะเป็นการหั่นใช้กรรไกรหรือว่าใช้คัตเตอร์ครูก็จะใช้คัตเตอร์จิกแบบนี้แล้วก็งัดขึ้นนะครับ ใบขาดใบหลุดบ้างไม่เป็นไรนะเดี๋ยวมันก็จะแตกขึ้นมาใหม่ นะครับ อ่านี่ก็ หรือถ้าให้ชัวร์เลยก็คือผ่าไปลึกๆนี่ นะครับมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลย นะมันก็จะเกิดการแตกยอดขึ้นมาใหม่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ตรงนี้ตาตานี่หลุดไปแล้วนะครับก็จะมีตานี่แตกขึ้นมาแล้วก็จะมีตาด้านล่างเนี่ยแตกขึ้นมาเยอะแยะเลย นะครับแบบนี้ก็เป็นเทคนิคที่ทำให้ มะม่วงแตกทรงพุ่มได้สวยขึ้นมะม่วงที่ครูได้ผ่าไว้นี่คือมะม่วงฟอร์จูนนะครับ ก็ ครูชอบพันธุ์นี้มากเลยครับก็ปลูกไว้เยอะหน่อยนะ
ต้นที่ครูผ่าไว้แล้วนะครับ มันก็จะอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ แล้วก็พอผ่าเสร็จนะครับ มันก็จะมีการแตก แตกที่เยอะขึ้นนะครับ ก็จะ ได้ลักษณะแบบนี้แตกออกมาสี่เลยนะครับ แล้วก็มีตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ผ่าไว้นะครับ ก็แตกออกมาอีกห้าเลยนะครับ อันนี้อันนี้ไม่ได้ผ่า แต่อันนี้ใช้การตัด นะครับ ก็คือ ตัดหลังจากที่มันแตกขึ้นมานะครับ เนี่ยเราก็ตัดใช้กรรไกรตัดตรงนี้เลยชึบมันก็เหมือนการผ่านี่แหละแล้วเราหยุดเฉยๆแล้วมันก็จะมีตาแตกที่ตาแตกที่อยู่ตรงซอกใบตรงนี้ครับแล้วก็ ให้มันแตกขึ้นมานะครับก็จะได้ลักษณะแบบนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ